นิดา นิดา
คนกรุงครับกังวลว่าน้ำจะท่วมกรุงเทพครับแต่อย่างไรก็ตามมั่นใจครับว่ากทม.จะสามารถเอาอยู่ครับ นิด้าโพลครับไปทำโพลเรื่องปี 67 คนกรุงกลัวน้ำท่วมหรือไม่คำถามแรกครับเราถามว่ากังวลไหมว่าปีนี้น้ำจะท่วมเพราะเราที่เห็นนะครับตอนนี้ฝนตกหนักในแต่ละวันนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยทางภาคเหนือน้ำก็ท่วมมากเราก็ไม่มั่นใจว่าน้ำเหนือนี่จะมาเมื่อไหร่ในขณะที่น้ำบนฟ้าก็มาเรื่อยๆก็เลยไปถามนะครับว่ากังวลไหมคนครับตอบว่าค่อนข้างกังวล 33% ครับไม่กังวลเลย 27% ไม่ค่อยกังวล 21% กังวลมาก 17% ครับถ้าเราดูตรงเลขตรงนี้ครับเราจะค้นพบว่าคนมองในทางลบ คือค่อนข้างกังวลกับกังวลมากเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยมีถึง 51% ครับใน 51% เนี่ยมีกลุ่มคนที่เรียกว่ากังวลมากๆเลยสูงกว่าค่าถัวเฉลี่ยคือกลุ่มคนที่อยู่เขตโซนกรุงธนเหนือครับกรุงธนเหนืออยู่แถวไหนครับ ธนบุรีจอมทองบางกอกใหญ่คลองสานบางกอกน้อยบางพลัดทวีวัฒนาและตลิ่งชันพูดง่ายๆอยู่ริมคลองทั้งนั้นครับ แน่นอนครับเขาเผชิญกับปัญหามาโดยตลอดน้ำทะเลหนุนหรือน้ำเหนือมาฝนตกหนักๆเขาต้องกังวลมากครับ พอคำถามที่2ครับ เราถามว่าพอใจไหมกับการระบายน้ำของกรุงเทพมหานครในช่วงฤดูฝนเนี้ย คนตอบว่าค่อนข้างพอใจ 42% ไม่ค่อยพอใจ 28% พอใจมาก 17% ไม่พอใจเลย 10% จากตรงนี้ครับเราค้นพบว่าคนมองในทางบวกมากครับถึง 59% ครับ ถือว่ากทม.ก็ทำได้ดีทีเดียวที่มีคนเกินครึ่งพอใจในสิ่งที่กทม.ทำ นะครับคนที่พอใจ กับการระบายน้ำของกทม.ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่อยู่ในเขตกรุงเทพเหนือ นะครับกรุงเทพเหนือก็อยู่แถวเนี้ยใกล้ๆนิด้าเนี่ยนะครับลาดพร้าวหลักสี่จตุจักรบางซื่อสายไหมบางเขนดอนเมืองคือเขตแถวเนี้ยเขาเคยโดนน้ำท่วมหนักๆมาก่อน พอการระบายอาจจะทำให้ทุกอย่างมันดูดีขึ้นเขาเลยเกิดความพึงพอใจกับการระบายน้ำของกทม.คำถามสุดท้ายครับเชื่อมั่นไหมครับว่ากทม.เนี่ย จะสามารถป้องกันน้ำท่วมได้ เพราะทุกวันนี้ฝนตกหนักครับน้ำเหนือก็ไม่รู้จะมาถึงเมื่อไหร่ คนบอกว่าค่อนข้างเชื่อมั่น 37% ไม่ค่อยเชื่อมั่น 32% ไม่เชื่อมั่นเลยครับ 15% เชื่อมั่นมาก 14% เราค้นพบว่าคนมองในทางบวกมากกว่าทางลบครับคนที่บอกว่าค่อนข้างเชื่อมั่นกับเชื่อมั่นมากเนี่ย รวมแล้วมีถึง 51% ครับ ก็ถือว่าคนประมาณครึ่งหนึ่งเนาะ ก็ยังเชื่อมั่นว่าผู้ว่าจะสามารถเอาอยู่ สามารถป้องกันน้ำท่วมได้ทีนี้เราต้องไปดูกลุ่มคนที่ ไม่เชื่อมั่นคนที่คิดทางลบคนที่กังวลมากๆแน่นอนครับกลุ่มเดิมครับคือกลุ่มคนอยู่เขตกรุงธนเหนือครับ เขากังวลมากครับว่าผู้ว่าชัชชาติจะเอาไม่อยู่ครับเขากังวลว่าน้ำจะท่วมกรุงเทพเขามีเปอร์เซ็นต์สูงถึง 50 กว่าเปอร์เซ็นต์อีกกลุ่มนึงครับที่น่าสนใจครับที่กังวลครับคือกลุ่มของคนกรุงเทพกลางครับคนแถวสัมพันธวงศ์ดุสิตพระนครป้อมปราบพญาไทราชเทวีดินแดนห้วยขวางคนแถวนี้ครับกังวลครับว่าผู้ว่ากทมจะเอาไม่อยู่ครับ ฉะนั้น โดยสรุปนะครับ คนกรุงเทพกังวล ว่าน้ำจะท่วม แต่ส่วนใหญ่ก็ยังเชื่อมั่นแต่อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ผู้ว่ากทมและทีมงานกรุงเทพมหานครต้องไปทำเดินการก็คือ ไปสร้างความเชื่อมั่น ให้กับคนในเขตกรุงธนเหนือ และคนในเขตกรุงเทพกลางให้มากๆหน่อยครับ ให้เขามั่นใจได้ว่าปีนี้ชีวิตเขาจะไม่เดือดร้อนเจอน้ำท่วมเหมือนอย่างที่ผ่านมาขอบคุณมากครับ
Nida. Nida.